ขบวนนำเข้า การฟ้อนรำอย่างสวยงาม และจะต่อไปด้วยรถอัญเชิญพระอุปคุตที่เป็น บริเวณ ลานสาเกตนครประจำจุดเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีการอัญเชิญพระอุปคุตนะครับลงจากรถมณฑป เพื่อที่จะอัญเชิญไปประดิษฐานยังหอพระอุปคุตนะครับด้านบนเวที ลานสาเกตนครแห่งนี้นะครับ ซึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมครั้งแรก ในปี 2564 ท่ามกลางวิกฤต ในเรื่องของการเฝ้าระวัง โรคระบาดไวรัสโคโรนา 2019 ทุกคนทุกท่านได้รับทราบ นะครับ รถมณฑปพระอุปคุตพระราชทาน ได้เทียบยังจุดแล้วนั้น ท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านพ่อเมืองสาเกตนคร ท่านชยันศรีมาศ นะครับก็จะได้ลดลงจากรถที่นั่ง มาพักยังที่รับรอง สักครู่จึงจะเข้าสู่พิธี ในการอัญเชิญพระอุปคุตลงจากรถมณฑป เพื่อที่จะ นำไปประดิษฐานยังหอพระอุปคุตนะครับด้านบนเวทีกลาง มาศ อาจจะได้ประกอบพิธีอัญเชิญพระอุปคุตอย่างรถมณฑป ก่อนที่จะเริ่มพิธี มหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี 2564 ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 31 ในการจัด งานบุญประเพณีในครั้งนี้นะครับ ครับท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ อัญเชิญพระอุปคุตพระราชทานนั้น ประดิษฐานยังหอพระอุปคุตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ทั้งสองกำเดี๋ยวหัวมืดบังบดหลังแล้วกยาขอดกองลงในตรงเร็วความตักเจ้ายามาของจังไรยาที่ได้มาพากลับไปบ้านนอนหลับตาลงไปฝันพ่อได้ทายหมายได้วันที่รวย วันที่16มีนาให้เทพหวยลอตเตอรี่รางวัลหนึ่งถึงสองกองให้สมใจปองผู้สุคนน้อยเจ้า
ขอบคุณมากมากค่ะ
ฉะนั้นนี่ ทางอาจารย์เนี่ยประกอบด้วย